เนี่ยพี่อยากรู้ลองเล่นอยู่ตามอยากรู้เหมือนกัน
พี่มีอะไร พี่มีอะไรพี่ก็พูดเลยพี่จะมานี่ทำไม
เฮ้ย มาลองกัน
ไม่แกเป็นอะไรแกก็พูดมาดิแกจะอารมณ์เสียใส่พี่ทำไม ไม่เคยได้เล่นเลยอ๋อ พี่พูดอะไรแกไม่เคยเชื่ออยู่แล้วแหละเออพี่ก็เข้าใจแหละ
พี่แบบพูดแล้วแบบมันไม่น่าเชื่อถืออ่ะเออ
พี่เล่น
อะไรอ่ะ
แบกเขาไม่ได้หรอกเราแบกเขาไม่ได้หรอกเราไม่เก่งหรอกทุกคนเนาะ
เคยเชื่อกันสักครั้งมาเหอะไม่พูดอะไรไม่เคยเชื่อเลยอ่ะ
พี่แม่งเชื่อยากว่ะ พี่แม่งเชื่อยากอะ
พี่ พี่พูดอะไรอ่ะ พูดอะไรก็ พูดอะไรก็ไม่
ไปพี่
พูด
เอาแต่พี่เลยไป
พูดอะ
พี่ยังรู้ว่า
วันนี้พี่ชาร์ปมีเว็บเติมเกมมาแนะนำนะคะนั่นคือเว็บ iPay เว็บ iPay นะคะ ซื้อขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเติมเกมออนไลน์และสุ่มรางวัลต่างๆนะคะ ใครสนใจก็มาได้ที่เว็บ iPay นะ วิธีเข้าสู่ระบบกดเข้าสู่ระบบและล็อกอินผ่าน Facebook นะ ง่ายๆเลยทุกคน เติมเครดิตในเว็บก็ง่ายๆเลยเพียงกดไปที่เติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมี True Money Wallet ธนาคารพร้อมเพย์แต่พี่จะเลือกเป็น Wallet นะ ก็ โอนตังไปที่เบอร์ที่อยู่ในหน้าเว็บเลยนะทุกคน นี่คือตัวอย่างเวลาเราโอนเสร็จนะมันจะมีสลิปก็ใส่เลขอ้างอิง รอหนึ่งนาทีเครดิตก็จะเข้าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองไปสุ่มรางวัลดูนะทุกคน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มรางวัลกันนะทุกคน กดไปที่กดสุ่มของรางวัล แล้วก็กดไปที่ Lucky Spin Free Fire แล้วก็ใส่ ยู ไอ ดี ของเราได้เลยนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไร อ๋อ เฮ้ย เราได้เพชรด้วยอะอย่างคุ้มเลย หลังจากนั้นเราก็รอหนึ่งนาทีให้เพชรเข้า ไอ ดี นะทุกคน ถ้าใครสนใจสุ่มเพชรคุ้มๆเนี่ยก็อย่าลืมเว็บ iPay ด้วยนะคะทุกคน
พี่ชาร์คพี่ชาร์คพี่ชาร์คมานี่พี่ชาร์คพี่ชาร์คมานี่
ไอ้ ฮะฮะฮะโอ้ยขอบคุณค่ะ
รักนะ
ตึงตึง
โอ้ยรักด้วย ด้วย รักด้วย
ก็ปลาไก่บ้าไม่ใช่
รักด้วย
แบบรักรักพี่ชาร์คแบบรักพี่ชาร์คมาก
พี่ก็รักใบบัวเหมือนกัน
อย่าอย่าอย่า
ๆอุ้ยเขาพี่ชาร์คพี่รักกู
<laughs>
acting เวอร์วัง
acting เว้ยแก
บอลลงไหน
ลงในใจพี่ชาร์ค
อี <laughs> บอลลงไหนลงไหน
ห้องไหนก็ได้พี่
เอาทำไมวะ
เปล่าไม่มีอะไร
อืม ลงไหนอะลงไหนเอาลง ลงอีเอาลงที่ไม่มีคนอะ
ไปใบบัวใบบัวใบบัวตรงไหนดี
ลงนี่ก็ได้ไป
ลงที่ไม่มีคนไม่มีคน
ตรงไหนใบบัว เอา เลยอ่ะตามใจใบบัวเลยอ่ะว่ารักขี้กุดเหมือนแฟนเลยใช่เนี่ยรักรักรักสุดแล้วแบบไม่ไม่เคยรักใครขนาดนี้เลยอ่ะแบบไปรักใครแล้วเขาก็ไม่รักก็เลยแบบรักนี้ดีกว่า
อ๋อ รักเกี้ยวกูที่สุดเลย
ปล่อยเขาเพ้อไปพี่ชาร์ค
รักรักด้วยได้ไหม
ทำไมพี่ก็ไปรักคนนั้นดิปีตรงปีเตอร์ของพี่
รักใคร
ปีตรงปีเตอร์
โอ้ ยังหาเรื่องได้อีกเนาะตั้งนานละบอส ทำไมโอ๊ยไปไหนอะ
คนคนมามีคนมีคน
โอ๊ย พี่จะตายไหมอะ
กว่าไปดีกว่า
พี่ต้อง บอสรอด้วย
อ่ะ
ไม่มีใครคุยด้วยแหละ
ไปบัว คนนะไปบัวไปบัวระวังคนนะบัวถอยเถอะปะ บัวถอยบัวถอย
ไม่ถอย
บัวถอยเร็ว
ไม่บอกพี่บ้างเหรอ
อะไร
ไม่ไม่ไม่เอาไปบัวไปบัวถอยมาถอยระวังนะครับเบอร์เบอร์สี่ระวังถอยมา
พี่ชา
บัวถอยมาลูก
เป็นไรวะ บอส บอส
ไปพี่
ไม่คุยกับพี่วะ
คุยธรรมดา
ไม่ธรรมดาทำไมไม่คุย
ธรรมดา ก็คุยแค่นี้พอคุยอะไรเยอะ
เอาปกติไม่ก็คุยกับพี่เยอะกว่านี้นะเว้ย
คุยธรรมดาคุยอะไรเยอะ
พี่ชาเขาเขาเล่นตัวอยู่พี่ชา
เล่นตัวทำไมวะไม่เป็นไรวะ
เขาแบบเล่นตัวแบบร้องให้พี่มาง้ออ่ะ
เขาแบบไม่ได้น่ารักเหมือนไอ้ปีตรงปีเตอร์เนาะ
เกี่ยวอะไรกับปีเตอร์ปีเตอร์ไม่ได้เล่นด้วยกันนานละอะไรหาเรื่องอีกแล้ว
พี่องพีเอส ก็อาจจะแบบแอบไปเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
มันค้างอ่ะ ใบบัวเชื่อว่าเนยต้องอยู่ stream ใบบัว
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ เอ้ยใบบัวระวัง อุ้ยพี่ตัว
บัวระวังบัวระวังบัวถอยมาก่อนบัวถอยมาก่อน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 
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถอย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 อย่าตายนะไปบัวอย่าตายนะคะ
บัวอย่าตายนะคะ
โอเคครับ
ฆ่าตัวตายไหมเลย
อย่าเห็นแก่ตัว
เออเป็นคนเห็นแก่ตัวทำไมอ่ะ
แก่ตัวผู้
วิแกเจ็บหนักมากแกมาช่วยทีเจ็บหนักดาวหนึ่ง ดาว แกสวย
ให้ช่วยไม่ได้นะ
อ๋อ
บัวถอยมา
ใบบัว ใบบัวถอยมาก็ได้
โอ้ยแล้ว
แค่นึง
เขาไม่มียา
มามายามายา
มีอีกตัวนึงมีอีกตัวมีอีกตัวนึง
มายา
บอสใหม่
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยมันมีตัวมาทางนี้ ไม่
พี่ชา
นะ โอ้ย
ล้มมวยเนี่ยแล้วก็ตายเนี่ย
โอ้ย
อะไรไม่บ่นบ่นอะไร
เฮ้ยมันมีตัวมาทางนี้ ไม่
พี่ชา
นะ โอ้ย
เนี่ยแล้วก็ล้มมวยเนี่ยแล้วก็ตายเนี่ย
แล้วทำไมวะเป็นอะไร
เฮ้ยเบอร์สี่อะล้มมวย
ปีเตอร์ ผมไม่ผมไม่ใช่ผมไม่ค่อยปีเตอร์
ไหวปะ ไหวปะ
ไหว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  ต้องเป็นบอกว่าทำได้ ดูว่าข้างหลัง
เฮ้ยเอ้า
เล่นแทนพี่ด้วยละกันพี่บอลล้มพี่ตายปะ
มวย
ทำไมอ่ะก็บอกแล้วว่าเล่นไม่เก่งทำไม ไม่ได้เล่นเก่งเหมือนใบบัว
ถอยถอยถอย
ก็แบบไม่ได้ดูแลได้เหมือนปีเตอร์อะเนาะ
ออส ถอยแก
แล้วทำไมต้องปีชดด้วยเอาแต่ประชดเนาะ
ฉันรู้ไม่ไหว
ชดอะไรครับไม่เคยไปชดเขามันคือเรื่องจริงเลยไม่ประชด
มันมี บอสว่า ตายบอสตาย
ก็ยังไม่เคย
เอ้าทำไมวงเพิ่งมาตั้งตอนเนี้ย
ตั้งช้า
มีอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้เล่นกับปีเตอร์เลยก็หาเรื่อง
ตอนหลังไหมบอกว่าปากบอกไม่เล่นแต่ท้ายก็ไปเล่นกันเหมือนเดิมคนเรามันจะเล่นกัน
แล้วเป็นอะไร
เป็นไร
ใครทักมาวะ
ปีเตอร์ทักมาว่า ช้าครับเล่นด้วย เล่นด้วยครับช้า ประมาณนั้นแหละ
อยากเราจะเล่นกับใครก็เรื่องของพี่ปะวะ
โอ้โห ก็ใช่ไงเรื่องของพี่ไม่เกี่ยวแล้วแต่ครั้งหน้าไม่ยุ่งแล้ว
อืม เรื่องของพี่ เก้ไม่อยากแล้วแต่ไม่ไม่ยุ่งก็ไม่ว่าอืม
จะเป็นผู้ชมที่ดีอยู่ตรงนี้
อืมไม่ยุ่งก็ไม่ว่า แบกให้รอแล้วกัน
ไม่เราหล่อไม่ใช่ปีเตอร์ไง
ก็รู้ตัวนี่อืม
ไม่หล่อ ไม่ได้เก่ง
อืมแล้วแต่เอาที่สบายใจอ่ะได้คิดว่าแบบประชดแล้วประชดให้มันได้อะไรขึ้นมาวะบอส
ไม่ได้ประชดผมพูดเรื่องจริง
คือแบบเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยก่อนที่จะเข้าเล่นนะเป็นอะไร
เป็นคนหล่อเท่
ไม่ไม่ใช่ อะไรก็พูดมาดีๆดิจะประชดเพื่ออย่างเงี้ยพี่ดีเหมือนใครเขานี่อืม ไม่ต้องตอบหรอกอืม
เนี่ยมีน้องๆบอกนะพี่ไปเล่นกับปีตรงปีเตอร์เนี่ย
ยังไม่เคยได้เล่นเลย
ไม่ไม่ผมไม่ได้ว่าอะไรผมแค่ถามเฉย
ยังไม่เคยได้เล่นเลยอ๋อ อะไรพี่พูดอะไรแกไม่เคยเชื่ออยู่แล้วแหละเออพี่ก็เข้าใจแหละ
พี่แบบพูดอะไรแบบมันไม่น่าเชื่อถืออ่ะเออ
อะไร
พี่เล่น
แบกเขาไม่ได้หรอกเราแบกเขาไม่ได้หรอกเราไม่เก่งหรอกทุกคนเนาะ
อ่ะ
ไม่มาเล่นกับพี่อีกตาพี่อยากรู้เป็นอะไรฮะ
ไม่เป็นไร
มาเล่นอีกตา
คนธรรมดา
มาเล่นอีกตาเนี่ย
เป็นคนธรรมดาครับ
กดกดเลย
โอ้ย
อีกสองคนกดเลยอีกสองคนกดเลย
อย่า
เนี่ยพี่อยากรู้ลองเล่นอีกตาอยากรู้
พี่มีอะไร พี่มีอะไรพี่ก็พูดเลยพี่จะมานี่ทำไม
เฮ้ยอย่าทะเลาะกัน
ไม่แกเป็นอะไรแกก็พูดมาดิแกจะอารมณ์เสียใส่พี่ทำไม
พี่อย่าทะเลาะกันได้ไหมอ่ะหนูรู้สึกแปลกๆอ่ะ
อะไรพี่
ไม่
ไม่มีอะไร
พี่ไม่ได้ทะเลาะใบบัวพี่ไม่ได้ทะเลาะ
ไม่ไม่บัวไปบัวไม่เป็นไรหรอกปล่อยเขาไป
โอ้ยบัวมาหาพี่มาพี่พี่ไม่ได้ทะเลาะใบบัวไม่ได้ทะเลาะ
เขาไป
เฮ้ยหนูจะร้องไห้จริงๆนะ
โอ้ยไม่ได้ทะเลาะไม่ได้ทะเลาะ พี่ไม่ได้ทะเลาะ เดี๋ยวพี่โยนหัวให้ใบบัวนะ ไปบอลลงไหนลง
โคตรหนักเลย
ไปบอลเลิกเลย
ตรงไหนอะพี่ชาร์ค
ลงไหนก็ได้พี่ลงได้หมด
ตรงไหนก็ลงเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เล่นละไปละ
เออตอนนี้พี่ก็เล่นตอนสุดท้ายเหมือนกันคือแบบ
ลงลงสีไหม
ไม่อยาก ไม่อยากเล่นกับคนที่แบบเขาแบบเขาหลอกเราอ่ะ
ได้
บอกเขาแบบไม่ได้เล่นแต่ตัวเองก็ยังไปเล่น
เล่นอะไรวะ
เปล่าไม่มีอะไรพี่
คือพี่พูดอะไรแกไม่เคยเชื่อเลยเว้ยบอสพี่แบบมันจะมีสักครั้งบ้างไหมที่แบบแกเชื่อพี่โดยที่แบบคือพี่พูดอะไรแกไม่เคยเชื่อเลยอะ
เล่นนะ
พี่ชาร์คเป็นอะไรอะ
อ้าวพี่ไม่ได้เป็นอะไร ไม่แค่พี่แบบพี่พูดอะไรแบบบอสมันไม่เคยเชื่อพี่เลยอะ คนโอ้
เฮ้ยพี่หนูขยับตัวไม่ได้อะ
คนเยอะเลยอะ
คนคน
พี่หนูติดบั๊ก
อุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย
พี่ชาร์คหนูติดบั๊กอะ
เนี่ยแล้วก็ไม่เคย
เออเออเอ้ยหลบได้มั้ยน่ะ
ถอยเราเลย
ทำอะไรไม่ได้เลย มัน
ไป
<sighs>
กระโดดค้างอยู่ที่เดิมเลยอะ
ก็แบบไม่มีประโยชน์ก็ไปเลยเราเราออกจากชีวิตเขา
แย่ว่ะแม่งพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อ
ขนาดแบบ ขนาดแบบเขาไม่มีเราเขายังแบบอยู่สบายเลย
ใครก็ได้มาฆ่าหนูตายที
พี่พูดอะไรบอลไม่เคยเชื่อพี่หรอกเออพี่เล่นกับปีเตอร์พี่เล่นกับทุกคนเองแหละเออ
เห็นไหมสุดท้ายพี่ก็บอกมาเหมือนเดิมว่าพี่เล่นกับปีเตอร์
ก็พี่ไม่ได้เล่
แต่พี่จะโกหก
น
ก็พี่จะโกหกทำไมตอนแรกก็พี่ไม่ได้เล่นแล้วพี่โกหก
ก็พี่ไม่ได้เล่นก็พี่ก็บอกแกไปแล้วว่าพี่ไม่ได้เล่นแล้วแกก็แกก็ไม่เชื่อพี่อะอะไรวะเคยเชื่อกันสักครั้งมั้งเหอะไม่พูดอะไรไม่เคยเชื่อเลยอะ
พี่แม่งเชื่อยากว่ะ พี่แม่งเชื่อยาก
พี่ พี่พูดอะไรอะ พูดอะไรก็ พูดอะไรก็ไม่
พี่จะร้องไห้มันได้อะไรพี่
พูดอะไรแกก็ไม่เชื่อพี่หรอก
พี่ชาร์ค
ไปพี่ แล้วแต่พี่เลยไป
พูด พูดอะ
พี่ชาร์คลงมา
พูดอะไรแกก็ไม่เชื่อพี่หรอก
พี่ร้องไห้ทำไม
ก็พี่พูดอะไรแกไม่เชื่อพี่เลยอะ
อย่าร้องเอาใหม่เอาใหม่
แก
ไปให้ไปให้ให้ปีเตอร์โอ
พูดพูดอะไรก็ไม่เคยเชื่อไม่เคยไม่เคยเชื่ออะไรก็พูดไปแล้วหลายครั้งแล้วอะ เป็นอะไรก็ไม่พูดกันตรงๆทำไมต้องหัวร้อนใส่ทำไมต้องประชดด้วยวะก็บอกว่าไม่ได้เล่นคือไม่ได้เล่นไงแล้วทำไมต้องประชดด้วยอะ ไม่เล่นละไปละ อะไรก็ต้องมาชด เป็นไรทำไมไม่พูดตรงๆอ่ะ
แกล้งเฉยๆแกล้งเล่นเฉยๆเป็นไร เป็นไรแกล้งเฉยๆครับ
แกล้งอะไรอ่ะ
ไม่หลอกนะพี่ชายนะพี่ชายร้องไห้ไม่ร้องไห้ตามพี่ชาย
พูดอะไรมันไม่เชื่อพี่เลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยแล้วแกล้งแกล้งเล่นครับ
หนูเป็นโรคเกี่ยวคนร้องไห้ไม่ได้อะ
แกล้งเล่นครับ แกล้งเล่นครับ เอ้ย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 
จำไว้นะบอสจำไว้นะ
เอ้ยช่วย
พี่พี่ชาร์คต้องเอาคืนหนักๆแล้วไหม
พอแล้วร้องไห้ทำไมบ่อยร้องไห้ทำไม
แค่จำไว้นะ จำไว้นะ
ร้องไห้จริงปะเนี่ย
ร้องไห้จริง
จริงปะเนี่ย
<laughs> ตาไหล ไม่ได้น้ำตาไหลเยอะเลยน้อยใจอ่ะไม่เชื่อพูดพูดอะไรไม่มีใครเชื่อเลยอ่ะนี่เล่น
จริงปะเนี่ย
<laughs> มันเกลียงอะไร ว่า แกล้งอะไรคุยได้หรอบอกเพื่อน
เอาไม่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 เอาหยอกเฉยๆแกล้งเฉยๆเลย ก็เห็นบอกแกล้งยังไงให้พี่แบบน้ำตาไหลไงว่าเออก็ลองนิดเดียวนี่ผมไม่ค่อยพูดอะไรเลยเนี่ย
นี่เรียกแม่ค่อยพูดใช่ไหม
อยู่
มันไม่ใช่ก็แบบพี่แบบพี่อะแบบแบบพี่อะแบบทะเลาะกับแบบพี่อะตีกับมันหลายครั้งมากเลยแบบเรื่องเล่นนะแล้วแบบมันก็ไม่เคยเชื่อพี่เลยอะมันก็พี่ร้องเลย แบบเชื่อบ้างเถอะพูดหลายครั้งเราเชื่อบ้างเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยร้อง